สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม การจะบอกว่าเครื่องประดับของท่านเป็นของแท้หรือไม่ ประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกคือเพชรมีเครื่องตรวจว่าเป็นเพชรแท้หรือไม่ ถัดไปคือพลอยมีสถาบันรับเช็คอัญมณีอยู่มากมาย และสุดท้ายคือวัสดุ มีสถานที่รับยิงเปอร์เซ็นต์ทองเป็นเครื่องตรวจเช็คดูว่ามีทองอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ สินค้าที่นำมาจำหน่ายผ่านการ QC มาแล้วค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชร 3 แถว เรือนทอง 70.71% หนัก 4.3 กรัม ประดับเพชร 21 เม็ด รวม 1.90 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.9 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 28,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแหวนแถวที่ฝังเพชรแถวละ 7 เม็ด ฝังเหลื่อมระดับกันทำให้ชิ้นงานดูสวยและมีความไม่ธรรมดาค่ะ เพชรประดับเยอะเต็มหน้าแหวน เพชรจะไม่ได้ขาวนักนะคะ แต่ได้เพชรเม็ดใหญ่และเล่นไฟดีค่ะ สินค้าทุกชิ้นตั้งราคาเป็นราคาสุทธิจำหน่ายตามสเปคสินค้าค่ะ แหวนแถวเป็นงาน setting เรียบๆแต่ได้รับความนิยมทุกยุคทุกสมัย ใส่ในโอกาสไหนก็ดูดีค่ะ งานชิ้นนี้ก้านแหวนมาแบบไซส์มาตรฐานค่ะ ต่างหูมุกเซาซีสีขาวประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 7.7 กรัม ประดับเพชร 5 ตัง 2 เม็ด 2 ตัง 4 เม็ด และครึ่งตัง 14 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.25 กะรัต มุกเซาซีสีขาวขนาด 11 มิล ชิ้นงานสูง 1.6 เซน ราคา 22,500 บาท เป็นงานมุกเซาซีที่ดีไซน์สวย นำเพชร 3 ขนาดมาประดับบนมุกดีไซน์เหมือนเป็นมงกุฎค่ะ งานดีไซน์สวยเก๋ใส่แล้วดูไม่ซ้ำใครค่ะ ต่างหูเลมอนควอสตุ้งติ้งประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 9.6 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 1 เม็ด 2 ตัง 2 เม็ด และเพชร 112 เม็ด 1.12 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.18 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.3 คูณสูง 3 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา 32,500 บาท สีของเลมอนควอสสวยหวานและได้เลมอนควอสเม็ดใหญ่เจียระไนทรงสี่เหลี่ยม งานสวยเก๋มากฝังเพชรไว้ด้านในเลมอนควอสด้วย ชิ้นนี้เป็นงานต่างประเทศค่ะ กำไลเพชรดอกพิกุล เรือนทอง 18K หนัก 7.2 กรัม ประดับเพชรรวม 1.48 กะรัต หน้ากำไลกว้าง 0.6 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 5.2 เซน รอบวง 14 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 36,500 บาท งานดีไซน์เรียบหรูและเพชรขาวมากค่ะ ตัวเรือนมาในสภาพแข็งแรง ตัวล็อกแน่นหนา กำไลชิ้นนี้ตัวรอบวงค่อนข้างเล็ก สินค้าเลือกเจ้าของเหมาะกับท่านที่ข้อมือเล็กค่ะ เพชรเยอะประดับถึงครึ่งวงกำไล เวลาใส่ช่วงเพชรจะถูกล็อกอยู่บนข้อมือไม่กลิ้งไปมาเนื่องจากรูปทรงเป็นทรงวงรีค่ะ แหวนเพชรทรงปลอกมีด เรือนทอง 18K หนัก 7.3 กรัม ประดับเพชรเหลี่ยมปรินเซส 22 เม็ด 1.76 กะรัต เพชรกลม 26 เม็ด 0.52 กะรัต ทางชิ้นงานเพชรรวม 2.28 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.8 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 41,000 บาท งานคัดเพชรคุณภาพขาวมากมาประดับแนวกลางเป็นเพชรเหลี่ยมปรินเซส 2 แถว คือเพชรทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เจียระไนเหลี่ยมไฟดี และขนาบบนล่างด้วยเพชรทรงกลมค่ะ แหวนทรงปลอกมีดเป็นงานที่ใส่แล้วดูทะมัดทะแมง ก้านแหวนมาแบบทองหนาๆ ทองตัน ตัวเรือนแข็งแรงค่ะ เพชรประดับเยอะรวมถึง 2 กะรัตเศษ และเพชรฝังแน่นเต็มหน้างานค่ะ ชิ้นนี้เช่นกันเป็นงานต่างประเทศค่ะ สร้อยข้อมือปี่เซียะทองประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 3 กรัม ประดับเพชร 7 เม็ด 4 ตัง ตัวปี่เซียะขนาดกว้าง 1.7 คูณสูง 0.8 เซน สายยาว 19 เซน ตะขอก้ามปูและช่วงเกี่ยวปรับระดับ 3.5 เซน ช่วงนี้ไม่ใช่ทองนะคะ ขอย้ำว่าเป็นทอง 18K เฉพาะตัวปี่เซียะค่ะ ราคา 16,500 บาท เป็นงานปี่เซียะทองที่มีความละเอียด ลำตัวปี่เซียะเก็บรายละเอียดสวยงาม และมีความพิเศษคือประดับเพชรกระจุกกัน ทำให้หลอกตาดูเหมือนเพชรเม็ดใหญ่ค่ะ ปี่เซียะเป็นสัตว์ในตำนานหมายถึงรับทรัพย์ไม่มีออกค่ะ แหวนเพชรหัวใจ เรือนทอง 18K หนัก 4 กรัม ประดับเพชร 3 เม็ด 27 ตัง 42 เม็ด 21 ตัง 38 เม็ด 80 ตัง และ 67 เม็ด 67 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรกลมและเพชรแท่งรวม 1.95 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.6 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 34,500 บาท เป็นงานแหวนหัวใจที่ดีไซน์สวยมากค่ะ นำเพชรกลมประดับตรงกลางและนำเพชรเหลี่ยม taper ประดับเป็นแนวรอบรัศมีของหัวใจ นำเพชรกลมประดับพร้อมอีกหนึ่งชั้นและประดับบ่าข้าง หน้างานขนาดใหญ่และเพชรขาวมาก นำเพชรหลายขนาดมาประดับเต็มหน้าแหวน หน้าแหวนขนาดใหญ่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วค่ะ ดูหรูดูแพง ใส่ขึ้นนิ้วแล้วเพชรเล่นไฟวิบวับ หน้างานสวยทันสมัยใส่ได้ในหลายๆโอกาส สะดุดตาผู้พบเห็นแน่นอนค่ะ ต่างหูมุกเซาซีตุ้งติ้งประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 8.8 กรัม ประดับเพชร 36 เม็ด รวม 0.36 กะรัต มุกเซาซีขนาด 10 มิล ชิ้นงานสูง 3.3 เซน ราคา 24,500 บาท งานตุ้งติ้งเป็นงานสวยมีเสน่ห์ เวลาใส่แล้วชิ้นงานจะเคลื่อนตามอิริยาบถของผู้สวมใส่ เพิ่มเสน่ห์การแต่งกายให้ดูชวนมองยิ่งขึ้นค่ะ งานดีไซน์สวยทันสมัย มุกเซาซีเป็นมุกที่ได้รับความนิยมแพร่หลาย เนื่องจากขนาดใหญ่และมี luster ดีค่ะ จึงเป็นที่นิยมของนักสะสมมุกค่ะ แหวนทัวมาลีนล้อมเพชร เรือน pink gold 18K หนัก 4.4 กรัม ประดับเพชรรวม 0.18 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.1 คูณ 1.3 เซน แหวนเบอร์ 46 ราคา 14,500 บาท เป็นงานที่ได้ทัวมารีนเจียระไนทรงหลังเบี้ย รูปไข่ล้อมด้วยเพชรเล็กๆค่ะ หน้างานไม่ใหญ่เหมาะสำหรับใส่ประดับในชีวิตประจำวันค่ะ งานมาไซส์แหวนเบอร์ 46 เล็กมาก หากคุณลูกค้าต้องการปรับขนาดแหวนเพิ่ม ไซส์ละ 400 บาทค่ะ กรณีที่คุณลูกค้าสั่งสินค้าที่เป็นแหวนสามารถระบุได้เลยนะคะว่าต้องการแหวนไซส์ไหน หากยังไม่มีใบเซอร์และต้องการใบเซอร์ร่วมด้วย สามารถระบุได้นะคะ ระยะเวลาในการออกใบเซอร์ 2-3 วัน ผลเซอร์ออกแล้วจะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้ชมก่อนจัดส่ง กรณีปรับไซส์แหวนจะถ่ายวิดีโอให้คุณลูกค้าชมว่าเป็นเบอร์สุดท้ายตามที่คุณลูกค้ากำหนดไว้ค่ะ ชิ้นสุดท้าย
ต่างหูเพชรกระจุก
เรือนทอง 18K หนัก 2.7 กรัม ประดับเพชร 6 ตัง 2 เม็ด 5 ตัง 14 เม็ด และบริวารทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.28 กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.9 เซน ราคา 21,500 บาท งานเพชรกระจุกเป็นงานที่นิยมในยุคนี้ค่ะ การนำเพชรหลายขนาดมากระจุกรวมกันจะดูหลอกตาเหมือนเพชรเม็ดใหญ่ คัดเพชรขาวมาประดับรวมกันและเพชรรวมถึง 1 กะรัต 28 ตัง หน้างานขนาดกำลังดีดูไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ